สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-905 นะครับ สำหรับ Epson โปรเจคเตอร์ EB-905 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับตัวนี้ชั่วโมงหลอด เพิ่งจะใช้ไปแค่ 100 ชั่วโมงนิดๆแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณสัก 5,000 ชั่วโมงนะครับใช้ได้ไปแค่100เดียวเท่านั้นนะครับสภาพเครื่องนี้สวยงามแล้วก็บึกบึนทีเดียวนะครับดูครับตัวใหญ่ไฟแรงนะครับนำไปฉายภาพยนตร์กลางแปลงได้แน่นอนนะครับ7 เมตร 8 เมตรในที่มืดนะครับสเปคตัวนี้เขาก็บอกมาแล้วนะครับฉายได้นะครับ350 นิ้วทีเดียวนะครับ300 นิ้วเอาไปแปลงเป็นเมตรก็จะได้สักประมาณ 7 เมตรกว่าๆนะครับมัน350 นิ้วก็ดึงไปใส่ 8 เมตรในที่มืดได้เลยนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB-905 ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับเมื่อพร้อมแล้วจะรออะไรครับคุณผู้ชมครับก็ไปทดสอบกันเลยครับกดปุ่ม power on เปิดเครื่องทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกดเปิดกดเบาไปหน่อยนะครับ กดแรงๆนิดนึงกดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้นี่กดเบาเกินไปนะครับก็รอให้ไฟมันหยุดกระพริบเดี๋ยวจะมีแสงออกมานะครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังจะทดสอบนะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-905 นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเมื่อทำการกดปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีแสงออกมานะครับรอสักครู่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับในการฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังมีHDMI แล้วก็ S Video แล้วก็ AV นะครับเหลืองแดงขาวแล้วก็ ต่อมอนิเตอร์นะครับสำหรับ VGA ต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กมี 2 ช่องนะครับมี Audio 1 Audio 2 นะครับมี Audio In Audio Out นะครับเสียบไมค์ได้เลยนะครับมีช่องเสียบสายแลนต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ไปทำการชมภาพยนตร์กันเลยครับผมจะทดสอบภาพยนตร์เรื่องอะไรดีครับDie Hard นะครับ มาทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับนี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับภาพยนตร์นะครับทดสอบด้วยจอ100นิ้วนะครับ 2.5 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับปิดไฟนะครับมาดูกันเลยครับ ภาพยนตร์เรื่อง Die Hard นะครับดูครับคุณผู้ชมครับ ดูสภาพเครื่องครับแจ่มสว่างทีเดียวครับ สำหรับ Epson เราไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องหนังกลางแปลงนะครับต้องมั่นใจ Epson ไว้ใจ Epson ได้เลยครับ หน่วยบริการหนังกลางแปลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับใช้โปรเจคเตอร์ Epson นะครับในการฉายภาพยนตร์ทั้งนั้นเลยนะครับเลือกเอา Epson ที่สเปคแรงๆลูเมนสูงๆนะครับดูครับ นี่คือ Epson EB-905 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับตัวใหญ่ไฟแรงครับตัวนี้รุ่นใหญ่ไฟแรงครับ Epson 3,000 ลูเมนครับทดสอบจอ100 นิ้วนะครับหรือว่า 2.50 เมตรนะครับ2เมตรครึ่งแนวนอนนะครับแนวตั้ง1เมตรครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ Epson EB-905 ครับดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวครับตัวนี้ ความแจ่มความสว่างเรื่องของสีสันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แจ่มแท้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Epson โปรเจคเตอร์นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับในการเล่นภาพนะครับในการฉายหนังเหมือนหนังกลางแปลงอย่างนี้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมดูครับ สุดยอดมากเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดไฟนะครับ ตอนนี้เปิดไฟขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ความสามารถในการสู้แสงของ Epson นั้นจะเป็นอย่างไรนี่ผมเปิดไฟขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่เปิดไฟนะครับ แจ่มสว่าง คมชัดลึกทีเดียวครับสำหรับ Epson ตัวนี้นะครับ Epson EB-905 นะครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับชั่วโมงหลอดเหลือน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูชั่วโมงหลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยนะครับชั่วโมงหลอดนะครับ มาดูชั่วโมงหลอดนะครับ นี่ครับชั่วโมงหลอดใช้ไปแค่111ชั่วโมงนะครับในการทดสอบนะครับนี่ครับชั่วโมงเหลือเยอะนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณผู้ชมครับชั่วโมงเหลือเยอะมากครับเอาไป ใช้งานนี้ใช้ได้นานแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ออกจากเมนูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับขายในราคา 8,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ